และเราก็มาถึงเกมสุดท้ายนะครับของ Hollywood Game Night Thailand Super Champ เจอกันแบบนี้ทุกวันอาทิตย์ทางช่อง MONO29 นะครับ หลังจบพรีเมียมบล็อกบัสเตอร์ครับอ่ะต้องถามคุณเชียร์ก่อนได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้คุณมีการพลิกบทบาทมาเป็นนักข่าวผู้ประกาศข่าว
ค่ะ
รายการดังมาก ๆ ใช่ไหม
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชมผู้ประกาศน้องใหม่คนนี้นะคะต้องบอกว่าดิฉันเนี่ยมีนักข่าวที่เป็นไอดอลของดิฉัน
ค่ะ
เลยทำให้ดิฉันเนี่ยได้ตัดสินใจไปอ่านตามเขาคุณผู้ชมคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแพรรี่ไพวันค่ะ
พี่อ่านอยู่ด้วยกัน โอ้ดูสิ เอาจริง ๆ ยากหรือง่ายการเป็นผู้ประกาศ
ยากพี่
ยากใช่ไหม
มันไม่เหมือนเวลาเราทำพิธีกรปกติแล้วก็ข้อมูลเนี่ยบางทีมันมาแบบอัปเดตแล้วก็เราก็จะต้องอ่านควบกล้ำไม่ชัดเจน
ครับ ถูก
เพื่อไม่ให้เสียคุณค่าของใบผู้ประกาศที่เราได้สอบมา
โอ้โหรอเรือของคุณนี่มันกระดกจริง
รอรอ
ๆเลย
รอเรือก็คือรอเรือ
ใช่แล้ว
รอริงก็คือรอริง
รอเรือก็คือรอเรือรอลิงคือรอลิงนะ
รอเรือก็คือรอลิง
มันต้องอย่างนั้นแต่ก็ยินดีด้วยนะครับเกมต่อไปของพวกเรา เกม
อันนี้สอบไปผู้ประกาศแน่นอน
ใบผู้ประกาศเอาให้ชัดเจนให้หมดเลยหนึ่งข้อละ5คะแนน อันนี้คุณตามกันอยู่แค่3คะแนนเพราะฉะนั้นมันคือแค่ข้อเดียวเท่านั้นใครจะอยู่ใครจะไปนี่คือเกมจัดให้ท่า วิธีการ2คนจะเป็นคนตอบอีก2คน จะขึ้นมาตรงนี้ผมจะมีคำใบ้อยู่นะฮะคนหนึ่งเป็นหุ่นอีกคนหนึ่งจัดท่าให้แล้วคุณก็ตอบให้ได้ ใครจะเป็นหุ่น จียอนเป็น <laughs> จียอนเป็นหุ่น
เขารออยู่แล้ว
เพราะว่า
เขาเป็นหุ่น
ถ้าให้เขาอ่านจากพี่วิลลี่แล้วมาจัดอาจจะเป็นคนละแบบคนละเรื่อง
ครับ คนละ ความหมายใครจะเป็นคนจัดหุ่นตัวนี้
ใช่
ก็จะต้องเป็นคนที่สื่อสารกับเขารู้เรื่องไงฮะ
บูมจัด เฮ้ย ไม่ทำไมเฮ้ยอ่ะอันยองอาเซโย
อันยอง
โอเคเพราะฉะนั้นสองคนนี้จะสื่อสารกันรู้เรื่องเท่านั้นแล้วที่เหลือจะตอบนะ
เด้
ใช่ค่ะ
เด้
เพื่อนสองคนช่วยกันนะ
แน่นอนค่ะ
เด้
โอเคเพราะฉะนั้นเชิญครับมาเลย
เราก่อนเลยเด้ อาจารย์เด้เด้ ช่วยกูแล้ว
ชก
อยากตายเลยอยากตายเลย
เดี๋ยวด้วยไซส์เราไม่น่าไปหาเรื่องเขา
พร้อมนะ หมวดหมู่ของคุณคือหมวดชมรมพร้อมนะเตรียมตัวครับจัดให้ท่าเริ่ม
ครับ โอ้ยใส่แขนยาวมาทำไม นี่
ชมรมเป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบ
มีด้วยเหรอวะ
อะไรอ่ะ อะไรวะรู้ได้ไง
ชมรม
อันนี้อย่างนี้ไม่ใช่อีกข้างหนึ่ง
ชมรมยิงปืน เชียร์ลีดเดอร์
เชียร์ลีดเดอร์โอ้รู้
โอ้โห
ชมรม
โอ้โห แบบ
ชมรมสอนเต้นชมรมไอ้ไข่ ชมรมมูเตลูชมรมไสยศาสตร์
โอ้ยข้าม
ข้ามไป
เกือบใช่
เกือบใช่
ชมรมหมอดูชมรมดูดวงชมรม
ชมรมเต้น ชมรมเชียร์ลีดเดอร์
แอโรบิก
แอโรบิกถูกต้อง
โอ้โห
Heart rate heart rate heart rate โอ้โหใช้นิ้วเก่งมาก
ชมรมนาฏศิลป์
นาฏศิลป์
โอ้
ชมรมวาดรูปชมรมเวทมนต์
เวทมนต์
โหใครเองใครเอง
ชมรมบัลเล่
บัลเล่
อุ้ยนี่เต้นเป็นไงได้
โอ้โห
สู้เขา
ข้ามไปก่อน
เร็วเข้า
โอ้โห ทำอย่างนี้
ชมรมโขน ชมรม โบลิ่ง โบลิ่ง
มวย
ชมรมบาสเกตบอล
เร็วชมรม
ชมรมวิ่งควาย
ไม่ใช่วิ่งควาย
เดี๋ยว
อีกนิดนึงอีกนิดนึงเฮ้ย ชมรมลูกนิมิตฝังลูกนิมิต
ฝังลูกนิมิต
ข้ามข้าม
ข้าม
เฮ้ยเรากำลังทำอะไรอยู่
ชมรม
ชมรมการ
ชมรมโบกแท็กซี่ชมรม
ชมรมการแสดงชมรม
ชมรมละครใบ้
ละครใบ้ถูกต้อง
โอ้โหเพลงเก๊เลย ชมรมออกกำลังกายชมรม
สควอต
สควอตได้
โอ้โห
มีชมรมด้วย
หมดเวลา หาละ
พระเครื่องพระเครื่อง
แล้วนี่คืออะไรครับพี่
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
เหรอ
ไม่รักบี้อ่ะเขาไม่เอาตูดมาติดกันอย่างนั้น
อันนี้ไม่รู้ไม่เคยได้รักบี้
มันต้องแบบอย่างนี้แล้วก็แบบ
แล้วส่งอย่างนี้
ส่งแบบ
แล้วก็วิ่งวิ่งได้
เมื่อกี้เหมือนโบลิ่งเลยอ่ะ
อันนี้ก็ง่ายทำไมถึงข้ามไปบูมฮะชมรมตะกร้อลอดห่วง มันเป็นไอ้ที่เตะ
อ๋อตะกร้อ
ตะกร้อแต่ต้องเตะขึ้นไปในห่วงข้างบน
โอเค
สะกดจิตครับชมรมสะกดจิตที่เล่นอย่างเงี้ย
จะตอบหน้าทองอยู่แล้ว
อ่ะพวกคุณทำได้ดีนะครับได้ไป 8 ชมรมคูณ5เท่ากับ40บวกของเก่าอีก40ได้80คะแนน คือบอกความสำคัญก่อนทีมไหนที่ชนะวันนี้จะมีแต้ม1แต้มเป็นของตัวเองก่อนนะอีกทีมไม่มีแต้มเพราะฉะนั้นสุดท้ายใครนำมาเป็นแชมป์ของเราจะมีแต้มมากสุดเพราะฉะนั้นต้องชนะชนะชนะพวกคุณต้องทำให้ได้9ข้อเลือกหุ่นก่อนเลยครับหุ่นของคุณคือใคร
เอาคนที่ซึมที่สุดแล้วกันฮะ
ท็อปเหรอ เขาเป็นหุ่นแล้วใครเป็นคนจัดท่าให้เขาครับ
พี่อาร์ตเขาจัดบ่อย
นะ
พี่อาร์ตเขาจัดท่าบ่อย เวลาเขาไปล้างป่าช้าเขาเก็บ
เขาจัดท่า เป็นคนชอบท่าไหนที่สุดครับตอนจัด
ท่าครับ
โอเค
ท่ากัน
อุตส่าห์ให้ดูเป็นคนดีแล้วนะเนี่ย
พี่ปูมานั้น
ดูใจบุญดูแบบจิตอาสา
ดูแบบเป็นคนดีแบบชมรมจัดกระดูก
ไม่พี่วิลลี่บอกมา
อาชีพครับหมวดอาชีพของพวกคุณ นะฮะเตรียมตัวนะ9ข้อให้ได้นะอาชีพอะไรบ้างพร้อมแล้วเริ่ม
ชงชาชาชักบาริสต้า
อะไรวะจราจร อะไรวะ
พระเอกหนังโป๊
ข้ามไป
แก๊ป
อ๋อนักเต้นระดำเบื้องผ้า
นักเต้นแดนเซอร์โอ้
ที่ไหนที่ไปเที่ยวเจออะไร
โคโยตี้
โคโยตี้ได้แล้ว
โอ้ยตอบเร็ว
ครู
พระ
อะไรวะ
นักเวท พอมด หมอผี
หมอผีถูกต้องไป
โอ้โห ยังไงวะ
อ้าว
ไม่ได้ ต้องหุ่นแต่พี่ให้อ่ะ
อาชีพสับเยี่ยว
สับเยี่ยวถูกต้อง
เยี่ยวคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
makeup artist
ดูพระดูดวง
เซียนพระ
มีดูพระดูดวงดูลายมือ
หมอดู
หมอดูถูกต้อง
ช่างอะไรวะ ช่างทำผม
นายแบบ
โม
เดล
อะไร
ข้ามไหม
ไอ้นางงาม
นางงามโอ้ข้ามนี่ข้ามไป
นักแข่งมอเตอร์ไซค์
อาชีพ
มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
มอเตอร์ไซค์รับจ้างถูกต้อง
พอด
ข้าม
นักยิงปืนนักแม่นปืน
ตำรวจ
ทหาร โจร
ขโมย
ตำรวจทหาร
สายลับ
ข้าม
โอ้โห
ข้ามไหมข้ามเลย
ข้าม
หมดเวลายังเนี่ย
เก็บขยะ
ไอ้แม่บ้าน
ตรวจหาระเบิด
กวาดบ้านแม่บ้าน
กวาดถังระเบิด
กวาดบ้านถูอะไรวะ
เรียกอะไรที่ไหน
ที่โรงเรียน
เอาพะโลง
ฮัลโหล
โอ้โห อะไรต่อ
อ่ะ
ไอ้บาร์เทนเดอร์
บาร์เทนเดอร์ เอาละ
หมดเวลาก่อน
เวลาก่อนนะ
ไม่ใช่อนันต์อันวาเหรอเนี่ย
หมดเวลาก่อน
จะได้หรือไม่ได้
มัน
ใกล้กันมากเลยนะ
มันใกล้อาชีพมันใกล้ๆกันบางอันยาก
ใกล้กันมาก
เอาจริงเหนื่อยแทน
เหนื่อยแทนนะ
มันใกล้กันมาก
ได้นะเหมือนถึงนะ
สาวๆพวกนี้เขาคุยกันเรื่องอะไรมากสุดรู้ป่ะ
ครับ
เรื่องเด็กสับเยี่ยวเพราะเขาไม่มีในห้องน้ำเขา ผมบอกว่าอาชีพอะไรอะเด็กสับเยี่ยว
อยู่ในห้องน้ำชายมันจะมีคนที่เขามาสับหลังให้เราตอนเราฉี่อยู่
แต่มันเป็นอาชีพจริงคือสมมติคุณไปปาร์ตี้กันมาแล้วคุณเมามากๆแล้วคุณจะไปฉี่ในนั้นน่ะจะมีผ้าร้อนก่อน ผ้าร้อนวางตรงต้นคอแล้วเขาก็นวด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 แล้วก็ยืนฉี่ไปยืนยืนแล้วก็เริ่มมีการก็ สับสับไปสับมานี่
ไม่แต่ระยะเวลาการทำงานของเขาคือหนึ่งฉี่
หนึ่งฉี่
ใช่เขาเอาไว้คนเมาไง
ถ้าคุณรอจนฉี่เสร็จคุณจะเสียตังค์
นี่มีบิดคอหักอะไรอย่างนี้ด้วย
แต่ว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าสับเยี่ยวเนี่ยมันไม่น่ารักใช่ไหมอันต่อไปนี้เราต้องเรียกเขาแล้วว่าปัสสาวะมัสสาดปัสสาวะมัสสาด
เป็นคำใหม่ คุณทำอาชีพอะไรผมคือศาสตราจารย์ปัสสาวะมัสสาด อาจจะได้นะฮะอ่ะ ทีม
ไม่ทัน
ทีมนี้ได้8ทีมนี้ต้องได้9และ ทีม เทพบุตรสุดเกรียนได้ไปทั้งหมด8จบที่77คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นพวกคุณไม่ได้แต้มนะฮะทีมนี้คือผู้ชนะรับไป1แต้ม
บอกแล้วว่าอย่าซึม อย่าซึม
เดี๋ยวพวกคุณดูเวลาพวกเขาเข้าแจ็คพอตเขาจะสะสมคะแนนได้เท่าไหร่เล่นเหมือนเดิม2คนที่จะเป็นคนใบ้และ2คนที่เป็นคนตอบใครกับใคร
ชื่อคนเหรอคะใบ้ชื่อคนเหมือนเดิม
ชื่อดาราคนมีชื่อเสียงที่ขึ้นข้างหลังเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เรามีปัญหากันค่อนข้างไม่ลงตัวเฮ้ยพี่จียอนตอบไม่ได้ตอบได้เหรอวะ
เฮ้ยจียอนได้
เกต กันเก้านี่ บุ้ม ปานันดาปานันดา
สุภาพร
ได้
เอาใครกับใครอ่ะ
อ้าว
สองคน
ฉันใบ้ ตอบ
โอเค ใบ้
โชคดีพี่จียอนไป
ตอบ เขาบอกแล้วนะมาลุ้นกันครับว่า100,000 บาทเอาไปได้หรือไม่เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
จัดให้ท่าคือมันมาก เราเก่งกันมาก เรามองตาก็รู้ใจเหมือนที่คุณเกตการก้าวบอกตั้งแต่เริ่มต้นรายการ แค่มองปุ๊บรู้เลยว่าคิดอะไรอยู่ รู้เลยว่าจะตอบอะไร นี่แหละค่ะเกมนี้คือวัดดวง ถึงแม้เขาจะได้คะแนนเสมอ แต่ยังไงคะ ตามคะแนนรวมเราไม่ทัน สุดท้าย <laughs> พวกเราเข้าแจ็คพอตค่ะ